ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้น ข้าวเม่าแรดนะครับ สามารถกินได้ครับเนี่ย เขตบ้านผมจังหวัดลพบุรีก็พอมี ให้เห็นนะครับตามธรรมชาติ ผลของมันนี่จะเปรี้ยว เม่าแรด ดกมาก บางที่ก็เอาไปจิ้มพริกเกลือครับอร่อย แซ่บ ดกมากๆเลยต้นใหญ่มาก ยังไม่สุกถ้าสุกจะสวยกว่านี้ ผลของมันใหญ่มากเลย ดกยังไม่สุก ถ้าสุกจะหวานผลของมันสุกแล้วจะหวาน ต้นข้าวเม่าแรด แถวบ้านผมน่าเลือกต้นข้าวเม่าแรดแต่เขตอื่นผมไม่รู้นะ นี่ครับ ผลของมัน ต้นดกมาก ดกมาก รสชาติจะเปรี้ยว เวลาสุกแล้วจะหวานนะครับ ครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ